สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องปองไปสู้ผู้สู้คนนะคะ กลับมาพอกับ Aeko อีกแล้วนะคะ
กับช่างคนเดิมอีกแล้ว
<laughs> มื้อนี้สิพาทุกคนมาหยางมาเบิงสวนที่ยายเขียนโอ้ยมา มันนี่เป็นบรรยากาศจริงเด้อพี่น้องบรรยากาศสดๆเด้อค่ะ พาทุกคนชมบรรยากาศก่อนนะคะ ชมบรรยากาศก่อน อันนี้ก็สิเป็นที่ที่แม่เพิ่นเอาขี้ดิน เอาดินนะคะมาถมไว้ มาลงไว้ เพื่อที่สิมาเฮ็ดสวนเนาะพี่น้อง มาตอนนี้ สวนเฮาพันเอาของใหม่เอาผลไม้เอาผักมาลงเด้อค่ะพี่น้อง ก็เลยตอนนี้แม่ก็เลยให้ พี่เสมนะคะ ช่างประจำบ้านของเรานะคะ
เอาเป็นว่าอัน
มาทำพี่เสมอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
เขียนก็บอกว่าเป็นไอเถียงน้อยครับเถียง
เป็นเถียงน้อย
หรือไอเป็นไว้พักครับ
แม่ก็เลย
เป็นศาลาพัก
แม่ก็เลยสิให้พี่เสมนะคะมาเฮ็ดเถียง
แต่เราเป็น
ช่างเสมให้ช่างเสมดีกว่า
สั่ง
ช่างเสมเขามาเฮ็ดเป็นเถียงไว้ก่อน เพื่อที่สิได้ มาพักมาเศร้าแล้วก็มาเก็บอุปกรณ์ ไหมคะคือยังพวกจอบพวกเสียมอย่างไรอุปกรณ์ต่างๆ ในการเฮ็ดสวนเนาะพี่น้อง เขามาเบิ่งกันเลยค่ะว่าพี่เสมตอนนี้เพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้วเดี๋ยวสิพามาสัมภาษณ์เพิ่นเบิ่งเด้อพี่น้องคน
บ่พลาดหรอกครับอากาศมันร้อนหุตะมาหุตะ
มาเลยจ้ามาเลยจ้า ค่ะมาเบิ่งกันเลย ตอนนี้พี่เสมก็ได้ ขึ้นเป็นเสาไว้แล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ ไอเสมตอนนี้มันเป็นอย่างนี้คือว่าขึ้นโค้งแล้วแมันบ่
แม่นแล้วจะมุ่งกระเบื้องพร้อมที่อีกประมาณไม่เกิน
แม่แล้ว
40 นาทีก็ จะมุงกระเบื้อง
กระเบื้องหลังคา
ใช่
กระเบื้องหลังคาแมันบ่
ใช่ครับใช่ จะมุงกระเบื้องแล้ว
นี่ดูผลงานช่างก่อนนะคะ ตอนนี้ช่าง
ไอ้ที่ตัวทำตัวนี้ก็คือ
พี่น้องสุภูสุคนเฮ็ดผู้เดียวนะคะนี่
ไม่ใช่ออกแบบนะครับไม่ใช่แบบนี้นะครับ หรือใครจะไปต่อยอดเติมอะไรทำกันมัน
ค่ะ
ตอนเราขึ้นไม้อะครับ
อุ้ย
คือกันมันเคลื่อน ไอ้จะมีอะไร
การมันเคลื่อนเฉยๆ
กันเสามันล้มไปล้มมา
ตอนนี้เฮากับติดต่อไปจังซี่เลย
กิ๊กใส่ซื่อๆ
อีกไว้อันนี้คือขึ้นโค้งเหรอพี่น้องเพื่อที่จะได้หลังคาแล้ว
เขาก็จิกมันไว้กันเสามัน โยกได้
การเสามันโยก
ใช่
นี่ติดต่อได้นะคะ สนใจติดต่อพี่เสียมได้นะคะ
อ้าวมีราคาอีกแล้วนี่ประมูลราคาแล้วนี่
เอามูลราคาแล้วเหรอ
ตกลง
ค่ะพี่น้องทุกคน นี่แหละตรงเนี้ยกะสิหลังจากที่แม่เพิ่นมาเฮ็ดเป็น ศาลาแล้ว พอศาลาแล้วก็อาจสิมาเฮ็ดเป็นบ้านไว้บ้านหลังเล็กๆค่ะไว้ เอาไว้ให้แม่ก็พอมาอยู่ให้เพิ่นมาปลูกปลูกผักปลูกสวนผลไม้เด้อพี่น้อง เนี่ยค่ะสิพาไปเบิงทุ่งนาของเรานะคะ โอ้ อันนี้ก็สิเป็นนาปีนี้แม่เพิ่นสิเฮ็ดนาบ่ได้ให้ ญาติเฮ็ดเด้อค่ะสิเฮ็ดเอง มาเบิ่งกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทุ่งนาของเรานะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้คือเพิ่นไถแล้วก็หว่านข้าวปลูกลงแล้ว ไถกบแล้วเรียบร้อย แล้วก็รอผลผลิตนะคะ แต่ช่วงอะไรรอผลผลิตก็อาจสิมีการเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เด้อพี่น้อง มีการลงทุนเฮ็ดอีกก็เดี๋ยวค่อยมารอติดตามตอนต่อไปเด้อค่ะว่า ตรงเนี้ยข้าวเฮาสิเป็นจั่งใดแล้วก็ตรงนี้ ที่ตรงช่วงนี้ล่ะค่ะ แม่ก็สิมาเฮ็ด อาจสิเป็นบ้านล่ะค่ะ ที่บอกไว้ว่าสิมาเฮ็ดบ้านหลังเล็ก ๆ ก็จะตรงนี้ แล้วก็จะเป็นบรรยากาศทุ่งนา หลังบ้านก็จะอยู่ตรงทุ่งนาพอดีนะคะ ทุกคน ขึ้นพาทุกคนมาเบิงบรรยากาศชิวๆเพราะว่าเฮาบ่ได้ไปไสเฮาก็สิอยู่ในหมู่บ้านก็สิพามาเบิงบรรยากาศ ความธรรมชาติมาเบิงนี่เด้อพี่น้อง ไปกันเลยค่ะไปเข้าไปหาแม่ยายเขียนกันดีกว่าว่าตอนนี้แม่ยายเขียนแล้วทำอะไร ต้นกล้วยนี่ก็เป็นต้นกล้วยของเฮาเด้อค่ะ เฮาเบิ่งกล้วย กล้วยก็ออกหน่วยแล้วพี่น้อง นี่ ออกมาเขี้ยหนึ่ง จะเป็นต้นกล้วยที่แม่เพิ่นมาปลูกไว้แตะโดนแล้ว พี่น้อง เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆ ซอยกันตัวอันแม่เฒ่ากับลูกเขย เออ ร่วมด้วยช่วยกัน เฮ็ดค่ะ ขยันขันแข็งนะคะ
ช่วยกันให้ว่าหา
เออซอยกันทำมาหากินตัวค่ะ แม่ยายเขียนมื้อนี้มาเฮ็ดหยัง
โอ้ยมาเฮ็ดสวนตัวเนาะ
เฮ็ดสวนแม่นบ่
เฮ็ดสวนเฮ็ดฝนเปียกหน้าหน่อยสิ
ถางหญ้า
สิมาลงปลูกผักปลูกหญ้า
จ้า
มาดูแลสมบัติตัว
มื้อ
สมบัติร้อยล้าน
นี้แม่เฒ่าเด้อค่ะมื้อนี้แม่เฒ่าพาลูกเขย มาเฮ็ด
สมบัติร้อยล้าน
มาสวนมื้อนี้ มาถางหญ้าก่อนมุมนี้ ขยันขันแข็งเฮ็ดเฮ็ด แม่เฒ่าฮ้อนแล้ว <laughs> เฒ่าใหญ่
โอเค
จ้าพี่น้องปองปายสู่ผู้ทุกคน หลังจากที่พาไปเบิง สวนแล้วไปหาแม่มาแล้ว ตอนเนี้ยได้ข่าวว่าป้าเดือนเนี่ยเพิ่นกำลังมาเก็บผักขี้เหล็ก ไปกินแลงก็เลย มาเก็บผักขี้เหล็กกับป้าเดือนอยู่ตอนนี้เฮามาบ้านป้าลิ่มเด้อค่ะทุกผู้ทุกคน ก็เลยสิมาเก็บผักขี้เหล็ก แล้วก็มาเก็บบักม่วงน้อยไปบายโบกพี่น้องเดี๋ยวสิพาทุกคนเก็บบักม่วงน้อยไปบายโบกเด้อจ้าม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 า จ้าทุกผู้ทุกคน นี่เฮามาเก็บบักม่วงน้อยไปบายโบกกันเด้อค่ะ ดูนะคะ ตอนนี้บักม่วงน้อยมันก็สิเป็นช่วงที่มันสุกแล้วเด้อพี่น้อง มันสุกเฮาก็สิเอาไปบายเขาไปบายโบกกินกับข้าวมีแห้งมีแห้งพี่น้อง นี่เหรอ เฮ้ยมะม่วงหล่น มะม่วงหล่นพอดีเลย หลายค่ะพี่น้องอุ้ยอุ้ย ม่วงหล่นใช่ล่ะ เอา ไปไหนเร็ว เอาว่าเจอตะกี้เนาะพี่น้องแต่น้อยๆแหมอันย่ามอันฝนตกฟ้าห้องลมแห้งบักม่วงสุกมันสิโลน ไปหาแลนแย่งกันพี่น้องเก็บบักม่วงหน่อยบักม่วงน้อยนี่เฮาเอาไปกินมันกินดิบก็ได้ตอนมันดิบตอนมันสุกก็เอาไปบายเขาบายโบกโอ้ยขุนทางหมุนหลายค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เฮาเอาไปเฮ็ดบักม่วงกวนแล้วเอาไปเฮ็ดบักม่วงแผ่นแม่พี่น้องเก็บไว้ถ้ากินได้ตลอดปีเด้อสิบอกให้ นี่ หลายคักนี่โลนทิ้งพี่น้องมันหลายโพด ต้นมะลิมเพิ่นก็สิมีบักซีดาด้วย มีบักซีดาพร้อมเด้อพี่น้อง อุ้ยพาไปเบิ่งบักหมี่ดีกว่า พี่น้องไปเบิ่งบักหมี่ นี่แหละค่ะพี่น้องก็สิไปเฮ็ดจังซี่ล่ะอยู่สวนที่ตอนพาไปเบิ่งไอ้แม่เราก็อยากว่าปลูกต้นบักมี่ต้นบักม่วง แล้วก็เป็นพวกต้นกล้วย พวกไอ้ต้นบักฮุ่ง ไว้ถ้ากินเนาะพี่น้องแล้วก็เหลือจากกินก็สิเอาเป็นเอาไว้ขายไว้หยังซี่ล่ะ นี่ล่ะเดี๋ยวสิไปลงอยู่สวน ไปป้าเดือนเฮาไปเก็บผักขี้เหล็กหลังจากที่เฮาเก็บบักม่วงน้อยได้แล้วนะคะ ทุกคน ก็สิพาไปเก็บผักขี้เหล็กไปให้ย่าแกง
บอกไว้
ย่าเพิ่นก็สิแกงแบบแกงใส่กะทิแม่พี่น้อง แต่ถ้าเป็นเฮาเฮาสิแกงใส่หนังวัว ใส่หนังวัว โอ้ผักขี้เหล็กยอดงามงาม พี่น้อง ยอดขี้เหล็กสวยสวย อาหารชั้นเลิศอีกแล้วพี่น้องแกงผักขี้เหล็กนะคะ วันนี้เราจะได้กินแกงผักขี้เหล็กกัน ยอดสวยค่ะ อ๋อต้องขึ้นไปข้างบนด้วยประเดือน ประเดือนผักขี้เหล็กนี้มีสรรพคุณอีหยังเนี่ย
โอ้แก้โรคนอนบ่หลับ
โรคนอนบ่หลับแล้วก็ระบายดีบ่เขาเจ้าว่ากินแล้วมันสิระบายดีเด้
ค่ะแล้วก็ระบาย
เออ แกงผักขี้เหล็ก
กินแล้วก็สบาย
และที่สำคัญค่ะแซ่บพี่น้อง ถ้ามันแกงแบบบ้านเฮาเด้อค่ะแกงแบบว่าใส่ปลาแดกใส่หนังไหมแซ่บแซ่บพี่น้องสุดยอด ก็คือสุดยอดใบผักขี้เหล็กนี่แหละ เก็บแล้วเก็บ มีแต่ยอดงามงามพี่น้อง ระวังอ่ะระวังงูเลยนะ ระวังว้าย เอาให้เต็มกระตานี่ละเฮ้ามื้อนี้ ผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กนี่มันบ่แม่นได้กินง่ายๆเด้พี่น้องเพื่อที่ได้กินหนึ่งมาเก็บแล้ว เก็บแล้วต้องเอาไปต้ม ต้มจักน้ำบ่เดือน
ต้มสองน้ำ
ต้มจักสองน้ำแม่นบ่ต้มดีๆเพราะว่ามันจะขมแม่นบ่ผักขี้เหล็ก
ผม มันจะขม
เออเฮาต้องต้มเอาน้ำมันออกแม่นบ่
แม่น
เฮาสิต้องเอาไปต้มน้ำกันเด้อพี่น้องทุกคนบ่ให้มันขมจักสักสองน้ำเนาะ
สองน้ำมันสิพอดี
แล้วก็เอาไปแกง กะแกงมันก็มีแกงหลายๆแบบ ก็คือมันจะแกงแบบอีสานก็ได้แกงแบบว่าใส่ปลาร้าใส่หนังหรือจะแกงแบบไทยมันก็สิใส่กะทิ แต่ว่าบางคนมันก็เอาไปแกงใส่หอยขมมันเอาหอยใส่ก็ได้
หอยเชอรี่ก็ได้
หอยจุ๊บแหม หอยจุ๊บ หรือว่าสิเป็นอัน กากหมูก็ได้แล้วแต่ที่พี่น้องทุกคนสะดวกเลยเด้อค่ะ มา อ๋อนี่มีต้นหนึ่งต้นนี้ หลายเนาะเบิ่งสวนเพิ่นแหม มีอันทั้งบักพร้าว บักฮุงเราปลูกไว้เนาะ
นี่มีผักบุ้ง
ผักบุ้งผักส้มโอก็มี
เดี๋ยวผักบุ้งแล้วว่าสิเอาบ่ เอาบ่
ฮะ เอาผักบุ้งบ่
เอาหลบไปแล้วมาให้เอาอยู่
บ่เอาไปที่ละ พอแน่เราได้ผัด เดี๋ยวมาเก็บผักบุ้งต่อเด้อค่ะพี่น้องผักบุ้งอะไรป่าแล้วปลูกไว้ มานี่ เด็ดเอายอดมันเลยค่ะ พี่น้องปลูกไว้นี่นานเดียวนี่ จะได้กิน
กินเบิดปี
กินเบิดปี นี่ล่ะอันสีมาปลูกจังซี่ล่ะอยู่สวน ปลูกผักบุ้งปลูก ต้นหอมผักชีจังซี่ล่ะพี่น้องปลูกไอ้ เขาเอิ้นว่าอิหยังก็พืชผักที่แบบว่าเฮากินประจำนั่นล่ะที่เฮาใส่ในครัวเรือนเฮาปลูกข่าปลูกตะไคร้ แล้วก็สิปลูกพวกบักมี่พวกต้นบักฮุง แล้วก็ อิหยังล่ะ ต้นบักพร้าว <laughs> นี่แหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขอตัวเก็บบัก ไอ้ผักบุ้งกันเด้อค่ะทุกผู้ทุกคน แล้วได้ไปผัดผักบุ้งไฟแดง นี่ต้องแยก
ไป
ไป
พอแล้วล่ะ
โอเคค่ะพี่น้องสุภูทุกคนหลังจากที่เราไปเก็บ ยอดผักขี้เหล็กนะคะแล้วก็บักม่วงน้อยแล้วก็
ผักบุ้ง
ไอ้ผักบุ้ง <laughs> ร่วมกันอยู่นี่แหละค่ะพี่น้องเดี๋ยวเรายังสิไปแยกออกเนาะโอเคค่ะก็เป็นเวลาพอสมควรแล้วเนาะพี่น้องทุกผู้ทุกคนเป็นยังไงค่ะเหมือนที่เอพาไปเบิงไอพี่เซมประเทศเถียงนาน้อยนะคะแล้วก็พามาเบิงสวนมาเบิงบ้านปลาลิมเนาะพี่น้องมาเก็บบักม่วงโอเคค่ะก็ได้เวลาอำลาพาจากไปอีกแล้วค่ะ ถ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้เด้อค่ะก็ขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กด
กระดิ่งจ้า
กระดิ่งนะคะ เพื่อที่เราจะอัพคลิปอะไรลง พี่น้องทุกคนจะได้รับชมคลิปใหม่
ดู
ๆ นะคะ กดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ
บ๊ายบาย
ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ